พี่มิ้นวันนี้มาร่วมงาน NESCAFEGoldCrema X แจ็คสันหวังเป็นไงบ้างโอ้โห
จำชื่องานเป๊ะเวอร์
ประทับใจอะไรนะ
จำชื่องานเป๊ะ
เป็นยังไงบ้างได้ได้มาร่วมงานนี้
งานอะไรนะคะขออีกทีนะคะ
อ๋อ
NESCAFEGoldCrema Gold
โกก่อนค่ะ
Gold Crema X เห็นไหมทักแล้วลืมเลย
เน เออเนสแกเนส
อ่ะพี่แจ็คสันหวัง
NESCAFEGoldCrema นะคะ ก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่าจะได้เจอพี่แจ็ค
อ๋อ
เขาไม่บอกเรา
เซอร์ไพรส์เหรอ
เป็นเซอร์ไพรส์
เขาก็เซอร์ไพรส์เราด้วยค่ะ
และณวันที่รู้
ถ้ารู้ว่าจะเจอนะ
ทำไม
จะแต่งตัวตั้งแต่เมื่อวานเลย
อ้าวนี่นี่
<laughs> นี่ยังสวยไม่พอเห
นี่ยังเมาเหรอ
อ๋อนี่เบา
รอ
โอ
เออ
้
พอรู้พี่แจ็คมาพลาดแล้วน่าจะทำอะไร เราน่าจะทำอะไรได้อีกหลาย
ถ้า
โอ
อย่าง
ถ้างานนี่ก็เลือกบางตัวนะคะถ้างานแน่นกว่านี้จะยังไงดี
้ จริงๆนึกว่า
อ้าวเหรอ
ถ้าแน่นกว่านี้จะ
เม็ดกาแฟมาติด
ห่างอยู่
อ๋อ
ห่างเลยเข้างานไม่ได้นะคะติดประต
เออเดี๋ยวพี่แจ็คจะได้เห็น
ต้องสร้างูตำนานเนาะ
พี่แจ็คได้จำเราได้
เอออ่ะ
เอาจริงแล้วตอนรู้ว่าจะเจอพี่แจ็คตอนไหน
ตอนถึงงานแล้วเลยค่ะ
จริงเหรอ
หน้างานเลยค่ะ หน้างานเพราะว่าเห็นทุกคนมารอพี่แจ็คนี่แหละ เลยคิดว่า
เซ็นมาเลยรู้เลย
ชัดแล้วชัดแล้วอยากจะกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก็ไม่ทันละ
เออ
ตอนเนี้ย
ตกใจไม่รู้ว่าเป็นแฟนคลับเราหรือเปล่า
ใช่เดินเข้ามาก็เลยตอนแรกเดินเข้ามาตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นจนแบบตายแล้วเราเราจะประดักประเดิดไหมเราจะทำตัวอะไรให้มันมันเออมันเป็นตัวแทนประเทศไทยอ่ะเข้าใจไหม
แต่ แต่ตอน ไม่แต่ตอนเดินเข้ามาไงงานเขาก็กรี๊ดไง
เขากรี๊ดเราเหรอ
โอ้ยนี่มิ้นเอฟนี่เอฟสาวไหมนะเว้ย
นี่เอสามบนทางเดินแห่งความฝันนี้
พี่ๆเอ้ย
เออ
เออ
โทษนะที่ยืนนั่งนั่งกันอยู่อะค่ะยังเกิดไม่ทันเลยนึกออกไหม
เออ
เออแต่คือพอมาเจอเต้ยพงปุ๊บโอเคเราตื่นเราตื่นเต้นไม่เท่าเขาเราเราเราใจเย็นดีกว่า
โอเครู้แล้ว อ่า
เขาหนักมากเขาหนักมากคนหนักคือคนนั้น
เออแต่พอได้มาร่วมร่วมงานนี้เป็นยังไงบ้างกับอุ้ยความอลังการของ
คือไม่คาดหวังว่าจะขนาดนี้กิจกรรมให้ทำเต็มไปหมดเลยแล้วก็มินว่ามันเป็นรูปแบบใหม่มากคือเราจะได้เจอพี่แจ็คเราเหมือนจะได้เรารู้สึกเหมือนเราได้คุยกับพี่แจ็คตัวจริงผ่าน
exhibition นี้ เออ
interactive เป็นคาเฟ่แบบ interactive เราสามารถที่จะได้กินกาแฟที่เป็นฝีมือพี่แจ็คก็คือเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
ได้ลองแล้วเนาะ
แต่ยังไม่ได้ลองเลยจะไปลองตู้อยู่เพราะว่าคนต่อแถวเยอะมาก
เอออาฝากหน่อยว่างานนี้จะมีอยู่นะ
ก็ฝากนะคะทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะคะก็ลองเข้ามาที่นี่ค่ะ NESCAFEGoldCrema ตอนนี้เนี่ยเขามี Interactive Cafe ด้วยก็เข้ามาลองกันได้มาคุยกับพี่แจ็คมาทานกาแฟจากพี่แจ็คกันนะคะ
อ่าช่วงนี้
อย่างช่วงนี้กับคุณซิลแบบโอ้โหหวานเวอร์
หวาน
เ
วังมาก
หวานเวอร์
ออเสียงกระซิบ
อ่า
เออ
อยู่ข้างๆเป็นเสียงกระซิบ
มันหวานมากเลยนะ
มันก็หวานกำลังดีหวานกำลังดี
อืม
ตอนนี้มันเป็นมันเป็นยังไงบ้างมันกรุบกริบมันแบบ
ก็กรุบยังไงล่ะกรุบกริบก็จะสามปีแล้วอะ
เออ
อืม
เออมันก็อาจจะมีช่วงที่แบบกรุบกริบน้อยลงแต่ว่าก็ยังพยายามที่จะแบบเฮ้ยสร้างความกรุบกริบกันอย่างต่อเนื่อง
เออระหว่างทางมันผ่านช่วงขมมาแล้วเนาะ
เออ <laughs> โป๊ะเลย
มันก็
เออ
มันก็ต้องขมบ้างไม่งั้นมันไม่มีรสช
เออ
เออ
าตินึกออกไหมก็อย่างเงี้ยกาแฟขมแต่อร่อยปะอร่อย
เอ
เอ
ใช่เปล่า
เห็น
มันขมมันขมแล้วเราจัดการความขมนั้นยังไงหรอ
ก็เติมน้ำตาลอะไร
โอ้
เออ
ก็ว่าไป เราก็ต้องหาเติมเอาอะไรอย่างงี้
เราเติมน้ำตาลยังไงบ้างคะบอก
เออ
คือเราก็ต้องฟาดขมให้สุดก่อนค่ะ ทะเลาะกันก็ต้องทะเลาะให้สุด เราอย่า เราจะหยุด อย่าหยุดที่แบบ เฮ้ย ทำเป็นหวานไปเรื่อยๆไม่ได้ ก็ต้องทะเลาะให้สุด เราก็จะได้แบบข้ามผ่านช่วงความขมไปได้
เออ
อืม
แล้วแม่แม่เลิกแม่เลิกเป็นเป็นคนบอกเลิกหรือยัง
เออเลิกเลิกเลิกอันนั้นหรือยังคะแม่
เออาบอกเลิกนี่แม่แม่เลิกหรือยัง
เฮ้ย มันเป็นข่าวลือ มันเป็นข่าวลือ แล้วตอนนี้เรา
อ๋อ
เราเท่าเทียมกันในส่วนนี้แล้ว
อ๋อ
จริงเหรอตอนนี้กลาย
อ้าว
ตอนนี้กลายเป็นสิ่งเท่าเทียมแล้วเห
ผัดกันเหรอคะ
สกอร์
รอ
เสียตัง
สกอร์ตีตื้นเหรอ
ก็ให้เขาต้องได้ทำบ้าง
อ๋อ
เออเออ
เออ
แล้วมัน
ตอนนี้เราเริ่มคิดแล้วว่า ก็บอกไปเลย อยากวันไหนอยากบอกเลิกก็บอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องคืนดีกัน
โอ้
เออ
โอ้ยจริงเหรอ
นี่คือข้อตกลง เอ็มโอยู
ให้มันขมเลย เหมือนเรากินกาแฟแล้ว แล้วเราก็ล้างปาก
โอ้
เออ
ล้าง
อะไรยังไงนะ
ล้างปากก็ กินน้ำหวานตบมันก็หายแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เออ ก็ ก็เป็นเรื่องที่แบบ เลิกขอแก้ข่าวลือว่าพี่ไม่ใช่คนที่บอกเลิกอยู่ฝ่ายเดียว
เออ อ่าแสดงว่าเสมอกัน
เออ
เสม
สิ่งเสมอกัน
ศีลเสมอ
เออ
<laughs> มันแสดงว่าที่ผ่านมาพูดเลิกปุ๊บหนึ่งคืนหายเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ แล้วแต่ แล้วแต่ครั้ง แล้วแต่เคส
อืมอืม
แต่ส่วน
เร็วสุด กลับมาคืนดีกันกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
นาทีดีกว่า
<laughs> ว้าย
งงมากทำทำไม
งงมาก เออ
ทำให้เหนื่อยกันทำไม แต่ว่าก็ก็เป็นสีสันของชีวิต
เออ
คิดซะ
เออ
ใช่ไหม
อย่างนั้น
มันไม่สนุกเลยนะพี่
หรือว่าจริงหรือจริงๆเราเป็นคู่หยุ่มกันอยู่แล้วหยุ่มขำๆแล้วก็แบบว่าปล่อยไป
อ๋อไม่ขำหรอก
ไม่ขำยุ่มจริง
<laughs>
ยุ่มจริง
หยุ่มจริงเหรอ
ก็ขมจริง หยุมจริง แต่ว่า
อ๋อ
เออ
แต่ว่าก็คือสุดท้ายมันก็ ก็ มันก็ มันก็ต้อง มันก็ต้อง มันก็ต้องอยู่อ่ะเข้าใจ
โอ้ย
เออ
มันอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าเกิด
โอ้ย
ถ้าไม่มีเขาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ มันก็ต้อง
คือขาดเขาไม่ได้พูดอย่างนี้เลย
เฮ้ย อย่าเพิ่งขนาดนั้น เดี๋ยว
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวมันจะ มันจะแบบ เฮ้ย มันจะเผื่อไป
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างการบอกเลิกรายนาทีของคู่เรานี่มันกลายเป็นมันกลายเป็นสีสันในชีวิตของคู่เราไปแล้วใช่ไหมครับพี่มิ้น
มัน ไม่ถึงขั้นรายนาที แต่คือแบบว่าบอกเลิกปั๊บ ก็คืนดีปุ๊บ
เออ
เหมือนจะพูดเล่นแล้วนะ แต่ไม่เล่น จริงจัง แต่ก็เลิกพูดทำไม ไม่ต้องพูดแล้ว <laughs> เป็นฟีลนี้ไปเออ
จะเป็นจะเป็นใครที่แบบว่าสะกิดแบบความง้อขึ้นมาก่อน
เออ
แล้วแต่นะ
แล้วจะเคสด้วย
แล้วแต่เคสแต่พี่ว่าพี่น่าจะเป็นพี่นี่แหละ
โอ้
เออ
ที่จะแบบ เฮ้ย เอาเถอะ เลิกงอนกันได้ละ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
า
ไปซะ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะไรสำคัญสำหรับคู่เราอ่ะที่มันทำให้แบบสามปีผ่านมาแล้วกับ
ไปต่อ
ขมๆบ้างหวานๆบ้างเนี่ย
ตอนนี้เหรอ โห อะไรดีอะ นึกไม่ออกเหมือนกันที่จะบอกว่า ว่า ว่ามันคืออะไร แต่มันเป็น feeling ที่แบบ โอเค ไปต่อ สิ่งที่เราสร้างกันมา แล้วก็พัฒนากันมาในความสัมพันธ์มันไม่ธรรมดานะ
อืม
เพราะฉะนั้นแบบ วันนี้มันอาจจะบางวันมันอาจจะไม่ง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ยังแบบอยู่ในจุดที่ หันไปมองแล้วก็รู้ว่า อื มันไม่ใช่ทุกคนนะจะรับความเป็นเราได้แบบนี้
เออ
<laughs> เพราะเราก็เหนืออยู่
ต่างคนต่างต้องรับกันได้
เออ
เอ
เออ
อยู่นะ เออ
อ
สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้เลยมันคืออะไรในตัวของคุณซิลวี่
มันก็เลยแบบ โอ้ก็เกินไปละคำถามอ่ะ
เออ
ไว้พรีเวดเนาะค่อยถามเนาะ
อ๋อ
จะมีไหมคะจะมี
เออ
จะมีไหมวัน
มีไหม
ยังไม่ได้เป็นพื้นที่ที่คุยกันเรื่องงานแต่ง คือด้วยความที่ทั้งทั้งคู่ไม่เคยคิดเรื่องงานแต่ง
ค่ะ
เป็นแบบเป็นเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่มีความฝันเรื่องงานแต่งงานอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าขอโทษนะ ไม่หนาวกันเหรอ
หนาวสิ ก็เธอยืนอยู่
ยิ่งพูดเสียงยิ่งสั่นอะไรเงี้ยค่ะ
เธอยืนอยู่ตรงปากแอร์นะ
เออ ก็เลยคือไม่มีความฝันเรื่องงานแต่ง
เออ
ทั้งคู่
เออ
เล็บหลุด
ดูแหวนด้วยแล้ว ดูแหวน
แอร์มันเป่าเย็นจนเล็บหลุด
สิบแปดองศา
คือพอไม่มีความฝันเรื่องงานแต่งเนาะเราก็เลยอยู่ในจุดที่แบบ กฎหมายก็ยังไม่พร้อมใช่ป่ะ
อ่าใช่
เราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นต้องต้องแต่ง ทุกวันเนี้ย เขาก็รู้กันแล้วว่าเป็นแฟนกัน
เออ
เออ มันก็ชัดเจนแล้ว ถ้าเกิดมันไม่มีงานแต่งงาน คือ ไว้รวยเหลือๆเออ
เออรวยเหลือๆนะ
จะสร้างจะจัดงานแต่งใหญ่กว่าซุ้มนี้อีก
เออ
โอ้
วะ
ต้องเท่าไหร่
พูดนะนะ
ต้องรู้รวยเหลือเหลือมากๆ
ต้องรวยเท่าไหร่
ลูกค้าต้องจ้างเยอะ
หนึ่งร้อยหนึ่งพัน
เออ หนึ่งร้อยหนึ่งพัน
ร้อยก็อยู่แล้ว
อ๋อ ร้อยก็รวยแล้วใช่ไหม
ร้อยก็ร้อยก็จัดแล้วเหนื่อยแล้ว
โอเค
ค่ะ
เห็น
โทษนะคะร้อยยังไม่ไปเลยค่ะตอนเนี้ยร้อยยังไม่ใกล้เลยและยังไม่คิดเรื่องว่าใครคุกใครเลยตอนเนี้ย
อ๋อ
เอาตัวเลขใกล้ๆก่อน
อ่า
เดี๋ยวค่อยค่อยมาต่ออีกรอบนึงเนาะ
เออที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ที่ตรงไหนนะ
เออยังไม่สิบเลยอ่ะเอาไงดีอ่ะ
โอ้โห โอเค
นะ
จะเป็นกำลังใจให้ใช่อีกสักพักเลยขอบ
อีกสักพักเนาะ
ขอบคุณค่ะพี่มิ้น
ขอบคุณค่ะพี่มี
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ